สวัสดีครับ ผมท็อปณัฐเศรษฐ์ ภูมิทรัพย์มณีนะครับ เพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมครับว่าช่วงหลังเนี่ยเวลาเรา work from home หรือว่าต้องทำงานหรือว่าเล่นมือถือเยอะเนี่ยคอบ่าไหล่มันตึงมากเลยครับ แล้วพอเราคิดว่าเราอยากจะไปนวดบางทีก็ยังไม่ค่อยกล้านะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดยังระบาดอยู่นะครับ แต่ล่าสุดครับผมเจอเพื่อนรู้ใจแล้วครับ ที่ทำให้คอบ่าไหล่ของผมเนี่ยผ่อนคลายและเบาบางลงเยอะเลยนะครับ หน้าตาเขาก็ดีด้วยตามท็อปเลยครับ นี่เลยครับเก้าอี้นวด MAKOTO A307 นะครับเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยผมเจอบ่อยมากนะครับเวลาที่ไปเดินที่ตามเซ็นทรัลนะครับหรือว่าที่เมกาบางนา ผมมีโอกาสได้ทดลองนะครับไม่เคยคิดเลยนะฮะว่าเก้าอี้นวดเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสบายและผ่อนคลายได้ขนาดนี้นะและอีกอย่างหนึงที่ผมชอบมากคือเรื่องของการดีไซน์ของเขานะครับเหมือนกับเบาะ sport seat ของซูเปอร์คาร์นะครับและสีของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสามารถจะจัดวางแล้วเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเราได้ทำให้รู้สึกว่าเก้าอี้นวดตัวนี้เนี่ยเสมือนกับเป็นหนึ่งงานดีไซน์ครับสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆนะครับคือเก้าอี้นวดตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยครับสามารถจะนวดให้กับเราเนี่ยผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะ ลงมาจนถึงปลายเท้าเลยนะครับและข้อดีของเขานะครับคือเขาสามารถจะนวดที่ข้อเท้าของเราได้ด้วย สามารถจะนวดตรงหัวเข่ากับน่องนะครับซึ่งไม่ใช่ว่าทุกตัวจะทำได้ ดังนั้นเหมือนกับคุณมีหมอนวดอยู่ที่บ้านของคุณเลยนะครับฟังแบบนี้รู้สึกว่าอยากจะลองแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเรามาลองพร้อมกันเลยดีไหมครับตอนนี้ท็อปพร้อมแล้วนะครับอย่างที่บอกนะฮะว่าเบาะนวดตัวนี้เนี่ยสั่งงานได้ง่ายมากเลยนะครับ ลองมาดูกันแล้วกันนะ Hi Makoto
I'm here.
Massage on
Okay, massage on.
เขาก็รู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไร ซึ่งตอนนี้นะครับ เขากำลังทำการสแกนตัวท็อปอยู่นะครับ เพื่อจะให้รู้ว่าสัดส่วนต่างๆของเราอยู่ตรงไหนนี่เขามาวัดไหล่ผมแล้วฮะ ไล่เลยนะครับ จากไหล่มาหลัง โอ้โห เขามีการนวดที่ ก้นของเราด้วยนะครับ เราสามารถออกคำสั่งเสียงได้ถึง 16 คำสั่งด้วยกันนะครับ และมีโหมด auto ถึง 12 โหมดด้วยกัน นอกจากนี้นะครับ ยังสามารถสั่งการจากรีโมทได้ด้วยนะครับ ไฮเทคสุดๆเลยครับ ตอนนี้นะครับผมว่าเขาน่าจะสแกนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มนวดกันเลยดีกว่านะครับ Hi Makoto
I'm here.
Comfort
Okay, comfort massage.
ผมชอบที่ลูกกลิ้งเนี่ยเขาไล่ขึ้นไล่ลงเหมือนมีคนมานวดให้ผมจริงๆเลยนะครับ ตรงหัวเข่าของผมเนี่ยเขาเริ่มมีการหมุนนะครับ เป็นการคลึงนะครับสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกาย อย่างเช่นการวิ่ง cardio หรือว่า squat นะครับช่วยได้มากจริงๆครับ ผมอะปกติเป็นคนที่ขับรถบ่อยนะครับ เวลาจะเหยียบเร่งคันเร่ง หรือว่าจะเบรกอะไรเงี้ย มันจะเกิดการเกร็งนะครับ ตรงน่องของผมเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเขามีการรีดเส้นด้วยนะครับ จะเป็นการใช้ซิลิโคนนะครับ กดรีดน่องของผมตรงนี้เนี่ย ยิ่งที่เท้านี่นะฮะ มีลูกกลิ้งตรงฝ่าเท้าด้วย เป็นการนวดในจุดเอ็นร้อยหวาย ซึ่งปกติผมไม่คิดว่าเครื่องนวดจะทำได้นะครับ แต่ว่า MAKOTO เนี่ยสามารถนวดได้ทุกจุดจริง ๆ ครับ เดี๋ยวท็อปจะขอเพิ่มความสบายหน่อยละกันนะครับ กับโหมดที่เรียกว่า Zero Gravity ปรับได้ถึง 3 ระดับเลยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มนี้ นี่ก็เริ่มเอนนอนแล้วนะครับโหตอนนี้เคลิ้มสุดๆเลยนะครับ พร้อมหลับเลยนะครับเนี่ยและอีกโหมดหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับคือโหมด heating นะครับโหมดนี้นะครับมันให้ความอบอุ่นเหมือนเวลาที่เราไปนวดที่สปาแล้วเขาให้แบบประคบร้อนน่ะถ้าเราได้อาบน้ำแล้วก่อนนอนผมมาหยุดอยู่ที่เบาะนวดตัวนี้นะครับจะรู้สึกเบาสบายและเคลิ้มอยากจะนอนมากเลยนะครับเพราะว่าความอุ่นเนี่ย มันช่วยให้เราผ่อนคลายมากๆจริงๆครับและนอกจากนี้นะครับเขายังมีที่เสียบ USB ซึ่งเราสามารถจะชาร์จมือถือของเราก็ได้ด้วยนะครับระหว่างการนวดของเราและมือถือของเรานะครับยังสามารถต่อบลูทูธเข้ากับเครื่องตัวนี้ได้ด้วยนะครับที่ทำให้เพลงของเราเนี่ยได้ออกมาเล่นบนลำโพงตรงนี้ด้วยครับ ต้องบอกว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยคุ้มมากๆจริงๆนะครับเพราะว่ามอเตอร์ของเขาเนี่ยทำให้เราหายห่วงเลยเพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยรับประกันถึง 5 ปีนะครับและถ้าเครื่องเสียนะครับโทรไปเขามาซ่อมมาให้ถึงที่เลยนะครับฟังโปรโมชั่นแบบนี้รู้สึกว่าคุ้มสุดๆเลยใช่ไหมครับ 5 ปีเนี่ยผมว่าเรานวดเนี่ยยิ่งกว่าคุ้มเกินคุ้มเลยครับ